ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมติดตามการดำเนินงานน้ำบาดาลโซดาห้วยกระเจาหวังยกระดับเป็นวิสาหกิจชุมชนในอนาคตวันที่ 1 เมษายน 2564 นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ตำบลห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีติดตามการดำเนินงานโครงการศึกษาสำรวจและรูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลจากแหล่งกักเก็บในหินแข็งระดับลึกในพื้นที่ธรณีวิทยาโครงสร้างซับซ้อนหรือที่รู้จักกันในชื่อน้ำพุโซดาห้วยกระเจาพื้นที่อำเภอห้วยกระเจาเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งมาอย่างต่อเนื่องนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลสำรวจและขุดเจาะน้ำบาดาลอย่างเร่งด่วนโดยปัจจุบันได้ดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลใน2หมู่บ้านมีประชาชนได้รับประโยชน์มากกว่า 2,000 ครัวเรือนสามารถผลิตน้ำมาใช้ประโยชน์ได้กว่า 170,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปีโดยในหมู่ 19 นี้พบว่าเป็นน้ำที่มีความซ่าคล้ายโซดามีแร่ธาตุสูงและเป็นพื้นที่ที่มีโครงสร้างทางอุทกวิทยาที่มีความซับซ้อนและมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีศักยภาพในการเป็นแหล่งกักเก็บน้ำบาดาลแห่งใหม่จึงได้มอบหมายให้สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 2 สุพรรณบุรีดำเนินการศึกษารายละเอียดต่อไป
ครับวันนี้ก็ผู้บริหารระดับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับท่านมีภารกิจที่จะไปสังขบุรีแต่เนื่องจากว่าท่านได้รับทราบข่าวเรื่องน้ำพุโซดาที่ห้วยกระเจาท่านก็เลยแวะมาเยี่ยมเจ้าหน้าที่ของกรมน้ำบาดาลที่ทำงานแล้วก็มาเยี่ยมเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกท่านมาให้นโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการต่อนะครับคือท่านมองเห็นว่าน้ำพุณวันนี้นะครับปรากฏว่าก็ส่วนหนึ่งก็หลายท่านประชาชนมาเยี่ยมชมแล้วก็ถ่ายรูปและขณะเดียวกันก็ได้มารับน้ำดื่มที่ทางกรมน้ำบาดาลได้ทำการกรองจนสะอาดแล้วเพื่อแจกชาวบ้านคนละขวดนะครับแต่ที่ท่านให้นโยบายเนี่ยก็คือยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกนะครับก็คือท่านมองเห็นว่าตรงนี้นี่นอกจากทำเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วนี่น้ำแร่ที่ขึ้นมาที่มีคุณค่ามากสำหรับอุปโภคบริโภคนะครับก็ควรจะพัฒนาต่อยอดท่านก็ให้นโยบายว่าแบบนี้ควรจะให้ทางจังหวัดนะครับมาช่วยวางแผนว่าจะพัฒนาต่อยอดยังไงเพราะน้ำแร่เนี่ยเป็นน้ำที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับน้ำดื่มเลยนะครับตัวอย่างที่ต่างประเทศเนี่ยสามารถผลิตบรรจุขวดเสร็จแล้วเนี่ยจำหน่ายได้ในราคาแพงทีนี้วันนี้ท่านก็ให้นโยบายโดยเฉพาะท้องถิ่นนะครับคือ เทศบาลตำบลห้วยกระเจานะครับได้รับทราบว่าต่อไปเนี่ยต้องพัฒนาแล้วก็สร้างคุณค่าให้มากกว่าเดิมนะครับ
นายจตุพรกล่าวถึงน้ำบาดาลที่มีความซ่าคล้ายโซดาว่าน้ำบาดาลแห่งนี้มีคุณภาพดีและพิเศษกว่าแหล่งอื่นและจะได้หารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีถึงแนวทางการยกระดับให้เป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและสามารถสร้างเป็นรายได้มาพัฒนาชุมชนต่อไปในโอกาสนี้นายจตุพรยังได้มอบน้ำดื่มจากแหล่งน้ำพุโซดาบรรจุขวดให้กับประชาชนที่เดินทางมาเยี่ยมชมบ่อน้ำพุโซดาและรับน้ำจากจุดบริการน้ำแร่อีกด้วย